สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ด้านล่างก็เป็นถนนรามคำแหงตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับแยก ถนนพระราม 9มีการก่อสร้างทั้งสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็สะพานยกระดับ ยังไงผมจะพูดรวมๆกันไปนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็ รถวิ่งมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับมุ่งหน้าแยกพระราม 9ส่วนฝั่งด้านนี้ ก็เป็นงานก่อสร้างของสถานี
ซ้อนกับสถานี
รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ก็เป็นสถานีรามคำแหง12ซึ่งเป็นสถานีที่ผู้รับเหมานะครับบอกเลยว่าสร้างยากมากๆเลยเป็นสถานีที่มีการทับซ้อนกับสะพานยกระดับด้วยการก่อสร้างนะครับตัวสถานีก็อยู่ลึกมากๆนะครับตรงนี้ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับความก้าวหน้าการก่อสร้างณสิ้นเดือนธันวาคม 2564 ความก้าวหน้าอยู่ที่ 89.46% ด้านขวามือก็เป็นศูนย์การค้าเดอะมอลล์ 3คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับสถานีรามคำแหง12ก่อสร้างในส่วนของทางเข้าออกนะครับ ในฝั่งด้านหน้าศูนย์การค้า เดอะมอลล์นะครับแล้วก็มีฝั่งตรงข้ามกัน แล้วก็พามาดู จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือการคืนสะพาน ตรงนี้เป็นจุดทับซ้อนกับสถานี เขาจึงจำเป็นต้องรื้อทุบตัวสะพานนะครับออกไปประมาณ200 เมตรเพื่อให้การก่อสร้างนะครับสามารถที่จะทำได้ เพราะว่ามีเครื่องจักรนะครับมีเครื่องจักรมีงานต่างๆที่ขุดด้านล่าง ก็เลยจำเป็นต้องรื้อสะพานบางส่วนออกไป ตอนนี้เขามีการสร้างใหม่นะครับเรียกว่า ใกล้จะเสร็จเหมือนกันนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว เขารื้อทุบออกไปตั้งแต่ช่วงซอยรามคำแหง12จนไปถึงแถวๆซอยรามคำแหง11นะครับแล้วก็จะสร้างคืนกลับไปเหมือนเดิม การรื้อถอนตัวสะพานยกระดับนะครับถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้าช่วงทางลงก่อนเข้าถนนพระราม 9ประมาณ200 เมตร
ข้ามกัน
ซึ่งเป็นจุดทับซ้อนกับงานก่อสร้างสถานีรามคำแหง12 โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรี แล้วสร้างสะพานขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่มีการก่อสร้างสถานีรามคำแหง12 ไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะคืนสะพานตอนนี้ สถานีรามคำแหง12 นะครับสร้างเรียกว่าใกล้จะเสร็จแล้วเขาก็เลยคืนสะพานนะครับเพื่อ แก้ปัญหาจราจรเพราะว่าการจราจรตอนนี้ก็รถก็ติดเหมือนกันนะครับหลังจากที่มีการรื้อสะพานนี้ออกไป อีกระยะหนึ่งนะครับอีกไม่นานแล้วผมดูว่าอีกไม่นาน เหลือประมาณเสาที่จะลงประมาณ 2-3 ต้นนะครับก็จะลงถึงพื้น ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณซอยรามคำแหง17นะครับ ตรงนี้ก็จะมี จุดทางขึ้นลงนะของสถานีรามคำแหง12นะครับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ตรงนี้เป็นทางขึ้นลงบริเวณปากซอยรามคำแหง17การก่อสร้างก็มีความคืบหน้าไปได้มากเลยนะครับ โครงสร้างทางขึ้นลงค่อนข้างจะ สวยงามแล้วก็อลังการมากเลย ตรงนี้เป็นซอยนะครับรามคำแหง17นะครับด้านข้างเดอะมอลล์เนี่ยเราก็สามารถจะเดินทาง ด้วยเรือเลยนะ มีเรือนะครับเดินเข้าไปไม่ไกลเท่าไหร่ ก็เป็นเรือในคลองแสนแสบนะครับก็จะมีท่าเรืออยู่ ผมก็เดินเข้าเดินออกนะครับ ถ้าเกิดว่ามาด้วยเรือโดยสารคลองแสนแสบเนี่ย ก็จะมาออกซอย17นะครับแล้วก็มาทำคลิป แล้วก็ในฝั่งตรงข้ามกันนะครับก็จะเป็นซอยรามคำแหง12ก็จะมีจุดขึ้นลงอีกเหมือนกัน ความคืบหน้าก็พอๆกันนะครับ ลงไปมุ่งหน้าไปทางแยกพระราม 9นะครับก็เริ่มลาดลงมาแล้วเหลือเสารองรับอีกประมาณ 2-3 ต้น อีกไม่นานนะครับก็คงจะเสร็จสำหรับสะพานยกระดับ หน้าเดอะมอลล์นะครับที่อยู่เหนือสถานีรามคำแหง12รถไฟฟ้าสายสีส้ม ขอบคุณนะครับที่รับชมกันจนถึงจบคลิปวิดีโอเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ